ก็เพิ่งบอกว่ามีภาพปาร์ตี้วันเกิดมาเมื่อวานนี้เองใช่ไหมคะเป็นวันเกิด
ค่ะ ใช่ก็วันเกิดเพื่อนที่ก็เซอร์ไพรส์ไม่รู้ตัวไม่รู้อะไรเลยอะค่ะก็ กลับมาบ้านปุ๊บเพื่อนเปิดประตูมาแล้วก็แบบเซอร์ไพรส์วิกกี้เหลียวอะไรอย่างเงี้ยพี่ชายทุกคนอยู่กันหมดแล้วก็ตกใจแล้วเขาก็เอาเค้กมาให้เราเป่าก็น่ารักมากๆแล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไรแบบไม่ได้ expect อะไรด้วยค่ะ
จริงๆผ่านมาเมื่อไหร่คะวันเกิด
จริงๆวันเกิดผ่านมาแล้วแต่ก็ลิต้าก็ไม่ได้จัดงานอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนแบบเมื่อวานเพื่อนๆเขาก็จัดให้ค่ะ
ก่อนหน้านี้มีเอะใจอะไรแบบตังเงียตังเงียไหมว่าเพื่อน
ไม่เลยไม่เลยไม่เอะอะไรกันเลยค่ะเขาแบบมีลูกโป่งแบบเป็นเรื่องเป็นราวมากเลยค่ะก็น่ารักมากๆน่ารัก
เห็นพี่ชายมีทำเค้กให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่พี่ชายให้น้องสาวทำเค้กให้ค่ะก็เป็นคัพเค้กอร่อยมากๆค่ะ
แล้วอย่างนี้พี่ถึงได้ไปร่วมด้วยหรือเปล่าคะ
เขาไม่อยู่ค่ะเขาไม่ได้มาอยู่ต่างจังหวัดค่ะ
แล้วอย่างนี้เมื่อวันเกิดจริงๆที่ผ่านมาเขาได้ให้ของขวัญอะไรบ้างไหมคะ
ค่ะ เขาก็มีให้ของขวัญบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
มีแบบฉลองอะไรกันบอกกันไหม
ไม่ได้ฉลองอะไรกันสองคนเลย
ก็ไม่ได้ทำอะไรวันเกิด
ค่ะ ค่ะก็คือมันเป็นวันเกิดที่ริต้ารู้สึก เหมือนมันเป็นช่วงน้ำท่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะริต้าก็แบบไม่ได้มีกระจิตกระใจอยากจะไปฉลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเนี่ยเมื่อวานเพื่อนก็เลยเซอร์ไพรส์ริต้ากันค่ะ
อย่างนี้มีแบบซาบซึ้งน้ำตาไหลเลยเรื่องวันเกิด
ไม่ถึงกับน้ำตาไหลแต่แบบแอบโกรธว่าเฮ้ยไม่บอกกันเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบโกหกเราอะไรอย่างเงี้ยริต้าก็นึกว่าจะไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผลกระทบเรื่องน้ำท่วมนี่มีกับเรื่องงานบ้างไหมคะริต้า
กับเรื่องงานก็ทางละครก็จะสงสารมากคือตอนนี้จะถ่ายละครเรื่องบ่วงอยู่ เซตบ้านสร้างบ้านทรงไทยขึ้นมาหลังนึงเลยค่ะก็ตอนนี้ก็ลอยน้ำอยู่ก็ถ่ายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำแถวไหนอะคะ
ตรงหนองแขมอะค่ะก็แถวนั้นใช่มันก็สงสารนะคะว่าจะทำเสร็จว่าจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมาถึงจะเข้าไปถ่ายก็น้ำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ่ายไม่ได้
นี้หยุดมานานหรือยังคะ
หยุดมา2 อาทิตย์แต่ว่าก็ยังมีถ่ายอยู่เรื่อยๆนะคะก็เอา location ที่ไม่โดนมาถ่ายก็เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะไปถ่ายที่หัวหินค่ะ